แล้วก็อีกประการหนึ่งนะพุทธเจ้าทำสมาธิกับอาราบททุกดาบทเนี่ย ท่านก็ให้ความหมายว่าสมาธินี้เป็นไปเพื่อความสงบ แต่นะมีคำว่าแต่นะ ไม่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายไม่คลายกำหนัด จึงไม่หลุดพ้น นะเห็นไหม สมาธินี้เป็นไปเพื่อความสงบ แต่ไม่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายไม่คลายกำหนัดก็หมายถึงว่าความกำหนัดยินดีก็ยังมีอยู่ก็คือกามนั่นเอง ออกมาแล้วกามก็มีทุกอย่าง นะ ทั้งกามราคะกามคุณห้าก็มีเหมือนเดิม ฉะนั้นจึงว่า ไม่เบื่อหน่ายไม่คลายกำหนัดไม่หลุดพ้นฉะนั้นมีกามอยู่จะหลุดพ้นได้ยังไง กามมันขวางอยู่ ถ้าเกิดเอาความกามออกเนี่ยไม่ขวางก็หลุดพ้นได้นั่นเอง นะอันนี้มันก็ต้องเอากามออกก่อนละนะ ก็เลยพระเจ้าก็ได้ลา อาจารย์นั้นไปนะอาราบททุกดาบทไป อันนี้พระเจ้าก็ไปทรมานพ่อหลอกายกามก็ไม่หมดอีก ท่านก็เลยเลิก แล้วก็มาเจอมรรคเนี่ย มรรคเนี่ยพระเจ้าก็กล่าวเรื่องของการว่าจะไปนิพพานเนี่ยมีทางเดียวคือต้องเอากามออก ถ้าไม่ออกไปไม่ได้ เราจะมีสมาธิขนาดไหนกามไม่ออกก็ไม่จะไปไม่ได้เป็นสมาธิโลกีไป ก็เลยว่าท่านก็เลยค้นว่ากามนี้จะละได้อย่างไร นะ ท่านก็เห็นว่า ก่อนจะละเนี่ย ท่านก็เห็นการเกิดของกามก่อนว่า กามนี้เนี่ยมันเกิดจากจิตที่เราวิ่งออกไปข้างนอกนั่นเอง นะวิ่งไปหาสิ่งอื่นไปหาคนอื่นนั่นเอง ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยความคิดฝ่ายนี้มันมีกำลังมาก นะ <coughs> พุทธเจ้าก็เลยว่าต้องสร้างความคิดอีกฝ่ายหนึ่งมาล้าง เอาความคิดเนี่ยไปล้างความคิดอีกทีหนึ่ง และมันจะเหลือ ศูนย์เลย นะ แสดงว่าความคิดนั้นจะออกได้เนี่ยมันต้องสร้างความคิดชนิดหนึ่งขึ้นมาล้าง ไม่สามารถจะเอาออกได้โดยลักษณะ ไม่มีอะไรมาล้างไม่ได้ ท่านจึงบอกว่าตบะไม่ใช่น้ำแต่เป็นเครื่องชำระล้าง ก็คืออริยมรรคนั่นเอง นะ แสดงว่าความคิด ที่เราคิดอยู่เนี่ย ถ้าเราจะใช้ความสงบไปล้าง มันไม่ออก เราจะต้องใช้ความคิดชนิดหนึ่งไปล้างถึงจะออก หรืออีกประการหนึ่งเนี่ยเสื้อผ้าของเราเนี่ยเปื้อน เราจะออกด้วยการแช่ผ้านั้นไว้ ไม่ออกนะเราแช่เนี่ยไม่ออกเราทั้งแช่ด้วยทั้ง ขยี้ด้วยออก แสดงว่าต้องขยี้อีกทีต้องขัดอีกทีหนึ่ง มันถึงจะออก เพราะว่าการที่เราเปื้อนมาเนี่ยเพราะอะไรเพราะผ้าของเราไปถูไถกับสิ่งอื่นๆนะเราไปถูไปไถเราใส่ไปแล้วก็ไปนุ่งห่มแล้วก็ถูไถกับสิ่งอื่นๆก็เลยเปื้อน ฉะนั้นมันเข้ามาด้วยการถูการไถ แต่จะออกก็ต้องถูต้องไถออกแบบนี้ เราจะแช่อย่างเดียวยังไม่ออกนะ เราต้องไปขัดต้องถูต้องไถฉะนั้นเข้าด้วยการถูไถออกก็ต้องการถูไถขยี้มันถึงจะออก เช่นเดียวกันว่าความคิดเหล่านี้ที่เราคิดมากมายเนี่ย เขาจะออกด้วย เราต้องสร้างความคิดอีกฝ่ายหนึ่งที่ตรงข้าม และมันจะออกตามนั้น อันนี้คือหลักการของมรรคเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้หลักการของพระพุทธเจ้าเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราเอาความสงบไปล้าง มันจะไม่ออก มันจะไม่ออกเลย หลายคนไม่เข้าใจว่าเราจะทำสมาธิเนี่ยแล้วเราเอาสมาธิเนี่ยไปล้างกิเลสลงไปสู้กิเลสลงไม่มีทาง มันไม่ได้ออกด้วยวิธีนั้นแต่มันแนวคิดเนี่ย มันก็คิดกันไป นะหลักการคิดมันก็คิดกันไปคิดว่ามันน่าจะใช่แต่ความจริงมันไม่ใช่ นะ มันเป็นเรื่องที่ว่าเราจึงเข้าใจคำสอนพระเจ้ายาก เราจะใช้สมาธิสู้ไม่ได้ นะ มันก็ได้สงบบ้างนั่นเอง ตามเวลาพอสมควรนอกนั้นจะไม่ได้เลย ได้จาก 5% 10% ก็มากโขแล้วนอกนั้นไม่ได้สู้ไม่ได้หรอก นะจึงว่าสมาธิไม่ใช่เครื่องขัดเกลาสมาธิไม่ใช่ทางออกของการปฏิบัติ แต่เป็นสมาธิเป็นเครื่องอยู่อันผาสุกแล้วอยู่แล้วมันสุขก็สุขนิดเดียวเอง นะไม่มากนัก นะตอนนั้นไปก็ทุกข์หมดแหละนะมันก็กลายเป็นว่าเราต้องใช้ อริยมรรคใช้คำสอนพระเจ้าที่เป็น คำสอนที่เครื่องขัดเกลาก็คือสติปัฏฐานสี่สัมมาปัฏฐานสี่นี่อริยมรรคนั่นแหละนะ ฉะนั้นเราต้องเข้าใจตรงนี้ว่าการที่เราจะเอาความคิดออกจากจิตเราเนี่ย เราไม่สามารถจะออกด้วยความสงบ แต่เราจะออกด้วยความคิดอีกชนิดหนึ่งที่เราต้องสร้างขึ้นเพราะตอนนี้เรายังไม่สร้างเลยความคิดชนิดนั้น แสดงว่าเราเอาความคิดไปล้างความคิดใช่ไหมใช่ นะก็อย่างที่ กล่าวไปแล้วนั้นว่า เราจะล้างความคิดด้วยความคิดไม่ใช่ล้างความคิดด้วยความสงบ มันไม่ใช่มันดูเหมือนจะใช่แต่มันไม่ใช่ เวลาเราขัน น็อตหรือขันสกรูเนี่ย เวลาเราจะขันนี่ทำไงต้องหมุนเข้าใช่ไหม หมุนขวาใช่ไหม นะเวลาจะเข้านี่ก็ต้องหมุนไปหมุนไป เวลาเราจะเอาออกทำไงดึงเลยออกได้ไหม ไม่ได้ แสดงว่า ถ้าเข้าก็ต้องหมุน หมุนจนตึง แต่ถ้าจะออกนะก็ต้องหมุน นะเห็นไหมมันต้องมีการว่าเข้าก็คือหมุนออกก็คือหมุน ฉะนั้นจะไม่ออกด้วยการไม่หมุน จิตของเราเนี่ยเข้าด้วยความคิด ทุกวันเนี่ยเราคิดไปเนี่ยมันก็เข้ามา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 เรื่อยๆคิดเท่าไหร่ก็เข้ามาเรื่อยๆแต่จะออกไปเนี่ย จะเอาความสงบไป ทำให้มันออกกลายว่าความสงบนั้นไปทับเฉยๆ โบราณถึงบอกว่าหินทับหญ้า หญ้าไม่ตายหรอก กลายว่าความสงบไปทับ กิเลสไว้ ฉะนั้นจึงว่าสมาธิเนี่ยเป็นการนั่งทับ กิเลส แต่เวลาลุกแล้วกิเลสก็โผล่เหมือนเดิมอย่างเงี้ย ก็เหมือนน็อตหรือสกรูเนี่ยเวลาเข้าเนี่ย เราต้องหมุนแต่เวลาออกเนี่ย เราจะดึงออกเลย หรือปล่อยมันนิ่งไว้อย่างนั้นปล่อยมันคาอย่างนั้นมันจะออกไหม ปล่อยไปก็ไม่ออก ดึงก็ไม่หลุด เพราะมันแน่น แต่จะออกได้คือการ หมุน แล้วจะหมุนกี่รอบนะเอาเข้ากี่รอบล่ะ คุณต้องหมุนกี่รอบออกก็เท่านั้นแหละเท่ากัน ฉะนั้นจึงว่าการที่จะออกจากสิ่งเหล่านี้เนี่ย เราก็จะต้องออก เท่ากันกับเข้านั่นเอง นี่คือหลักการนะว่า จิตของเราทุกคนเนี่ยที่เราจะออกเนี่ยมันก็ต้องออกลักษณะนี้ มันไม่สามารถจะออกได้อย่างอื่นนะ จิตเราจะออกจากกิเลสเนี่ยมันก็จะออกลักษณะนี้แหละ ทีนี้ว่า เราคิดว่าทำสมาธิไป หวังว่าสมาธิของเรานั้น จะทำลายกิเลสนะมันทำลายไม่ได้ก็เพราะตรงนี้แหละ อันนี้ก็คือหลักการของการที่เราจะละกิเลสต่างๆเนี่ยเราก็ต้องมีการ ละแบบนี้แหละนะ ละแบบนี้แหละ ฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยเราจะต้องมีการละ โดยการที่ว่าเราต้องสร้างความคิดอีกฝ่ายหนึ่ง เข้าไปละ ไม่มีใครคิดแน่นี้เลยนะ ก็อุปมาเหมือนว่าเรา ขันน็อตขันสกรูนั่นแหละ เราเคยได้ยินไหมว่าคนที่ถูกงูกัดเนี่ย เขาจะเอาอะไรไปแก้ เอาพิษงูนั่นเองไปแก้ ทีนี้เราฟังเพลินๆเนี่ยเอ๊ะพิษก็คือพิษดิจะเป็นยาได้อย่างไร เนี่ย นะจะเป็นตัวยาได้ยังไงพิษก็คือพิษวันยังค่ำ ไม่น่าจะเป็นไปได้ นะแต่ความจริงมันเป็นได้ นะอันนี้แหละนึกทุกคนเนี่ยว่า <coughs> กิเลสเนี่ยความคิดเนี่ย มันจะหมดไปได้ยังไงเราก็ต้องใช้ความคิดนั่นแหละมันละไปแก้กัน เอ๊ะมันจะเป็นไปได้เลย อย่างเงี้ย มันไม่ใช่ว่าความคิดก็เป็นความคิดมันเป็นพิษอยู่แล้ว มันจะเป็นยาได้อย่างไร บางครั้งเนี่ยตัวยาที่ดีที่สุดก็คือพิษนั่นเอง นะ บางครั้งความคิดเนี่ยมันเป็นความทุกข์ที่สุด มันเป็นพิษแต่ก็ใช้ความคิดนั่นเองไปแก้กัน นั่นเอง ลักษณะนี้เนี่ยเป็นการที่ว่า มนุษย์มักจะคิดไม่ค่อยถึงว่าพิษก็คือพิษพิษจะเป็นยาไม่ได้หรอก นะแต่ที่ไหนได้ยาที่ดีที่สุดก็คือพิษของเขานั่นเอง มันเป็นเรื่องที่ว่าการซ่อนความจริงไว้เนี่ยมันจะซ่อนลักษณะที่ใครคาดการไม่ถึง แต่ว่าเรื่องข้างนอกเขาก็เก่งนะว่าคิดได้ว่าพิษเป็นยาได้ แต่ความคิดมนุษย์เนี่ยคนคิดไม่ค่อยได้ นะว่าจะแก้อย่างไร หลักการนี้เองจึงว่าการที่เราจะเอาความคิดออกจากจิตเรา ก็คือใช้ความคิด เข้าไปแก้ ไม่ใช่ความสงบเข้าไปแก้ กลายว่าความสงบนั้นไปนั่งทับ จึงว่าหินทับหญ้า มนุษย์หรือนักปฏิบัติมักจะคิดว่าการแก้ปัญหาเรื่องจิตนั้นมักจะใช้สมาธิเข้าไปแก้เสมอ นะ เราคิดผิดแล้วคิดอย่างนั้น นะเราลองดูก็ได้ทำสมาธิสู้ไปสิทำสมาธิแข่งไปสิยังไงก็สู้เขาไม่ได้ นะมันเป็นว่า มันไม่ใช่ทางออกแต่ดูเหมือนว่าจะเป็นทางออก นะดูเพลินๆว่าจะเป็นทางออก แต่ทำแล้วไม่สามารถจะออกได้